ฝึกวาดมาตั้งนาน แต่ยังไม่รู้ว่าสไตล์ของตัวเองคืออะไร วันนี้จะมาแจกไอเดียวาด character สามสไตล์ ดูจบแล้วเลือกสไตล์ตัวเองได้แน่นอน เริ่มจากสไตล์จิบลิใช้เส้นโค้งเยอะกว่าเส้นตรง จะทำให้ภาพดูมีชีวิตขึ้นมาทันที ตาโตๆมีขอบตาบนหนานิดนึง วาดรอยย่นรอยเงาด้วยเส้นบางๆนะ ละมุนขึ้นอีกเยอะเลย มาที่สไตล์ minimal detail ไม่เยอะ แต่ทุกเส้นต้องเป๊ะ วาดหน้าแบบเรียบง่าย ใช้แค่เส้นหรือจุดไม่กี่จุดทำตา ปาก จมูก ใช้รูปทรงพื้นฐานช่วยวาดได้เลย ปิดด้วยสไตล์แฟนซี ใบหน้าและรายละเอียดจะสมจริงขึ้น ปรับชุดให้ดูแฟนซี วาดเสร็จแล้วมาลงสีน้ำกัน จะสร้างงาน masterpiece ได้ก็ต้องเริ่มจากพู่กันที่ใช่ อย่าง Renaissance Watercolor Brush Upgraded Quality ขนแปรงอัปเกรดคุณภาพ อุ้มสีดีกว่าเดิม ขนไม่แตก ควบคุมง่าย เก็บงานเนี้ยบทุกสไตล์ ลงโทนสีอุ่นแบบสไตล์จิบลิด้วยการเลือกสีที่จะใช้ แล้วผสมสีขาวหรือเทาเข้าไปหน่อย จะได้โทนตุ่นนุ่มๆทันที สไตล์มินิมอลจะใช้สีแค่ สองสาม สีกำลังดี เน้นลงให้สดและสม่ำเสมอ แล้วใส่แสงเงาชัดๆไปเลย เรียบแต่เท่มาก ส่วนสไตล์แฟนตาซี ให้ใช้สีคู่ตรงข้ามที่ตัดกันแรงๆ เช่น ม่วงเหลืองแบบนี้ และด้วยความต้องดูเวอร์ เลยจะต้องใช้เทคนิคไล่เฉดที่พลังต่างๆ ให้ดูเรืองแสงแบบจัดเต็ม ทั้ง สาม สไตล์ไม่มีผิดถูก ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็เจอภาพสวยสุด masterpiece ของเราเอง ใครชอบสไตล์ไหน พิมพ์บอกหน่อย